สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้ากะสิมา เฮ็ดผักดองสู่กินจะมีอุปกรณ์ก็มีเกลือค่ะพี่น้อง มีเกลือ แล้วก็ มะเขือเหลืองจ้ะพี่น้องมะเขือเหลืองมีห้าหน่วยจ้ะพี่น้อง ก็ติเตรียมตัวไปล้าง หั่นเป็นเส้นๆแล้วจ้ะพี่น้องก็สิไปล้างจ้ะพี่น้อง เนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็มาโรยเกลือเด้อจ้ะพี่น้อง มันจังสิบ่มุน จ้าพี่น้องตามไปดูกันเลยจ้าพี่น้อง ก็มาล้างกันจ้ะพี่น้อง ป้าล้างรอบนึงเลยจ้ะพี่น้องล้างให้สะอาดแล้วก็ เอาเกลือโรยๆไว้จ้ะพี่น้องมันก็สิบ่เหี่ยว โอ้มันก็สิ <laughs> ขอโทษค่ะ มันก็สิได้เหี่ยวลงมันก็ โคมที่มันอยู่ในเนื้อผักนะกะมันก็ใส่ออกจ้ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่ บ่ได้คั้นเลยจ้ะพี่น้องเฮาเอาเกลือแช่ซาวๆซงๆไว้แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วผักมันก็สิยุบลงไปเอง ไอ้ผักกาดมันก็สิสะอาดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องก็ใส่มะเขือเหลืองลงใจไปจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือประมาณช้อน ช้อนแกงเลยค่ะพี่น้อง ก็สิได้สูตรอร่อยบ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้จ้ะพี่น้อง คั้นๆลงไป ป้าก็สิมาเฮ็ดผักกาดดอง คั้นส้มผักบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องสู่กิน ของยายเลียนบ่ใส่บ่ใส่ข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวมันก็สิบูดง่ายจ้ะพี่น้องส้มคือเก่า ยายก็สิมาซิมเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เติมเกลือ มะเขือเหลืองก็พลอยๆจ้ะพี่น้อง เขือเหลืองพลอย เตรียมกระปุกมาใส่แล้วจ้ะพี่น้อง เอาเฮีย ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ปิดฝาให้แน่นเลยจ้ะพี่น้อง สองคืนกินได้จ้า หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เนี่ย เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปคั้นบ่ต้องไปตากแดดก็แช่น้ำเกลือแช่เกลือเกลือไว้ล้างเฮาพอเฮาล้างสะอาดแล้วก็แช่ไว้เลยจ้ะพี่น้องแล้วค่อยไปล้างออกสิ่งสกปรกสิออกให้เบิดจากผักเฮาจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ป้าทุเรียนเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า